ท่านผู้ชมนะคะ หลังหวยออกเนาะค่ะค่ะ ที่หลักกิโลวันนี้นะคะแอดมินเดินทางมานะคะ มาตามหลายๆอาจารย์นะคะ ท่านผู้ชมที่เข้าเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้ก็อาจารย์ยาก็เข้าด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปตามอาจารย์ยาก่อนนะคะ ก็มีหลายอาจารย์นะคะที่เข้านะคะที่หลักกิโลนะคะ
ให้ไปเที่ยวต่างประเทศก่อนให้รอบอก
ใกล้แล้ว จะใกล้เอ่ยปากออก
ในงวดที่แล้วพอดูหน่อยนิดนึง <coughs> เข้าจริงหรือเปล่าเป็นหลักฐานนะครับ
ครับนี่
อ่างวดที่แล้วอ่ะ
หมดไปเลย
เกือบเข้าสามตัวหน้าครับในตัวนี้
สลับตำแหน่งกันเนาะ
สลับตำแหน่งครับ
สลับตำแหน่งอยู่เฉย
ถ้าหนึ่งอยู่ข้างหน้านี่เข้าเลย
อืม
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ นี่
เลขหน้าสามตัวเนาะ
ในหน้าสามตัว
ครับ
เลขหน้าสามตัวมัน
ครับนี่นี่นี่
หน้าสามตัวอ่า
มันออกหนึ่งเจ็ดสามเนาะ
ครับหนึ่งเจ็ดสาม
อันนี้มัน สลับตำแหน่งกัน
ครับ
อืม
ตำแหน่ง
โอเควัน
แล้ว
หมด
นี้ก็มาตามอาจารย์ยานะครับ
ครับ
ยังไม่ฝันใช่ไหมงวดนี้
ยังครับยังไม่ไฟ
รอนานไหมครับรอจนฝันบ่
แต่ ไม่ไม่นานเท่าไหร่หรอกคอยดูก่อน
ฝันก่อน
ครับฝันก่อน
ก็เลยยังไม่ได้ปล่อยใช่ไหม
ครับแล้วไม่ปล่อย
ให้ เอฟ ซี รอ
ครับ
ให้ เอฟ ซีรอเนาะ
ให้ เอฟซีกด
พิมพ์
ติดตามกดรอไว้เนาะ
แต่ ครับ
พิมพ์รอได้เลย
อืม
พิมพ์รอได้เลย
นะคะ
เอฟ ซีนะครับอาจารย์
พิมพ์รอไว้
ครับ
ยา
เลย
อาจารย์ยาหลักกิโล
จะได้ไม่พลาดเลขอาจารย์ยาเนาะ
แต่จะ ให้ไปเที่ยวต่างประเทศก่อนตัวตัวเดียวคู่เดียว
อืม
ครับต่างประเทศ
วันนี้บอก
ครับวันนี้
วันนี้
วันนี้
ครับวันนี้
วันนี้วันจันทร์เนาะ จ้ะ
จันทร์วันที่สองเนาะ
ได้มายังไงเลขไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเลขฝันและเลขเลข
เลข
ชอบ
ชอบเลขชอบไม่มีคำนวณนะครับ
คำนวณ
อ๋อ
ชอบเลขชอบ
เลขชอบ
ครับ
ชอบอาจารย์ยา
ครับ
อ่ะโชว์เลยก็ได้อาจารย์ไม่รอรอช้าไม่ได้ดิ เอฟ ซี
ไม่ไม่ไม่ได้โชว์ครับ จะพูดเอาเลยบอก
พูดเอาเลยอ่ะ
อ๋อจะพูด
ครับ
อ่ะ
จะพูดเอาเลย
เจาะปากพูดเลยเนาะ
พูดเอาเลย
ครับ
เลขอะไรนะ
พูดเอาเลยเนาะไม่ต้องไม่ต้องเขียนหรอก
จ้า ค่ะ
ครับ
ฟังเอาเด้อเอฟ
ศูนย์
ซี
ศูนย์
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 ห้า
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 ห้าตัวเดียวครับ
ค่ะ ที่จันยาชี้มาเมื่อกี้นะคะ ให้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็ศูนย์ห้านะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ถ้าจะไปรัฐบาลก็ไปได้นะคะ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ท่านผู้ชมคะนี่ สามตัวก็ศูนย์เก้าแปดนะคะ กับหนึ่งหกกับห้าศูนย์นะคะ แต่วันนี้อาจารย์ให้ห้าศูนย์ ไปต่างประเทศไปเที่ยวก่อนนะคะ
อยากได้เหมือนปู่เทพให้ตะโกนในตาตะโกนในตา
งวดเมื่อกี้อาจารย์ก็ให้เข้าศูนย์หกนะคะ เต็มๆนะคะ ที่หลักกิโลด้วย นะคะ ความฝันด้วยนะคะ ของอาจารย์ยานะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฟังเอาเด้อเอฟ
ศูนย์
ซี
ศูนย์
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 ห้า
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 ห้าตัวเดียวครับ
ศูนย์ห้า
เม็ดเดียว
ในหลักกิโลอีกแล้ว
ตัวเดียวเดียว
เออ
ครับ
อยู่ในหลักกิโล
อยู่หน้ากิโลอีกแล้ว
อยู่ในหลักกิโลเนาะ
ครับศูนย์ห้า
หกศูนย์
อ๋อ
ไปเที่ยวลาวพัฒนาครับวันนี้
ไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อนบ้านเนาะ
ครับเที่ยวดู ที่จริงผมไม่เคยให้หรอกลาวแต่วันนี้ไม่รู้เป็นไรอยากให้ เอฟซี
อืม
ให้ไปเที่ยวดูสักครั้ง กลัวมันเข้าเป้า จะได้เฮกันนะครับ ลอยให้ตัวเดียวศูนย์ห้า
กลับน้ำบอกค่ะนี่
ศูนย์ ห้า
ไปกลับเนาะ
เสร็จแล้วแต่ เอฟ ซี จะกลับหรืออะไรก็เสร็จแล้วเอฟซีแล้ว
คันบ่กลับกับไปอยู่ประเทศต่างประเทศเนาะ
ครับ ครับ
ศูนย์ห้า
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 ต้องกลับ
ครับ
สามตัวมีไหม
นะ
ตามตัวไม่มีครับให้เท่านี้เอง
สี่สี่ตัวไม่มีบ่
ไม่มี
ไปเที่ยวต่างประเทศแต่มีสี่ตัวเลยเนาะ
อืม
เลขมีสี่ตัว
อ๋อ
อืม
ครับแต่เอาสองตัว
แค่สองตัวให้เข้าก่อน ศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์ห้า
ถ้าใครชอบศูนย์ห้าศูนย์ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
เพราะว่าอยากเล่นหวยออกศูนย์หกศูนย์หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
แล้วก็ออกศูนย์หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
นี่ก็ลองดูก็ได้เผื่อ ออกคล้ายกัน
เพราะว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์มันมีอยู่ในหลักกิโลอยู่ใน เรือเลขหลักกิโลมันก็ออก
หกศูนย์ศูนย์หกอาจารย์ยาก็อยู่ในหลักกิโลเหมือนกัน
แล้วงวดนี้อาจารย์
ของรัฐบาลไทยอ่ะ
อาจารย์ที่เข้ามีใครบ้างงวดนี้ที่เข้ามาเลข
มี
เลข
มีปู่เทพศรีสะเกษ
อืม
น้องแต้วก็ เข้าเหมือนกัน
เนาะไปทุบ
อืม
ครับและปู่ดมเข้าเหมือนกัน
หลักกิโลเนาะ
ปูดมเข้า
ครับ ครับ
แม่ร่างปูดมน้องแต้ว
มี
อืม
แล้วก็ปู่เทพเนาะ
แจ้งข่าวมาจะมาไหมมีแจ้งอาจารย์เนี่ย
อืม
ยังครับยังครับยังไม่เห็น มา
ที่ก็พิมพ์คำว่ารอ
โทรเข้ามาก็ ดู
คำว่ารอวันนี้ไปเที่ยวต่างประเทศกับอาจารย์ยาก่อนเนาะ
ครับ ครับ
วันนั้นเทพจะหูหนวกแล้วไหมอาจารย์ปูเทพตะโกนบอก
ครับเกือบจะหูหนวก
อาจารย์
อืม
ตะโกนบอกดังมากเลยนะ
ดังมาก
สี่เก้า สี่เก้า
อืม
สี่เก้าสี่เก้าแต่
สองสี่เก้าสี่เก้าเก้าสี่เนาะ
ครับ
อืม
ครับ
คิดว่าแกจะมาวันไหนพวกปูเทพอาจารย์ใหญ่
ยังไม่รู้เลยยังไม่เห็นโทรโทรเข้ามาแล้วถูกไหมวะ
เยอะ
อืม
ถูกกับเขาไหม ถามแม่บ้าน โทรมาหาแม่บ้านว่าแม่บ้านว่าไม่ได้ซื้อ
อืม
ผมก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน เดี๋ยวเลขเขาจะเคลื่อน ครับซื้อไม่ได้
แอดมินไปแห้งแล้วเนาะ
ครับ
ปู่เทพมีโอกาสมาหลักกิโลอีกเนาะแต่
ครับ
เอฟ ซี
มีมี
พิมพ์รอพิมพ์รอ
ว่าก็
โทร
พิมพ์รอไว้
ดีกว่า
พิมพ์รอไว้
ก่อนก็ได้เนาะ
ค่ะ
ก่อน
ถ้ามาวันไหนจะแจ้ง
อืม
จ้ะ
แอดแจ้งให้ทราบเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืม
มาวันไหน
ทั้งทั้งปู่เทพศรีสะเกษเนาะ แล้วก็แม่ร่างปูดมแล้วก็น้องแต้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอนะคะ
ไม่ พิมพ์รอ
ครับ
มีอะไรเคลื่อนไหวได้แอดแจ้งข่าวอีกทีเนาะ
ค่ะ
เขาบอกว่าน้องแต้ววันนั้นก็ไปทุบไปทุบหลักกิโลเนาะ
ครับหลักกิโล
ตรงเลข เลขออกเนาะศูนย์เก้าสูง
สองศูนย์เจ็ดเก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
เก้า
ก็กลับหัวกลับหางกับศูนย์หกเนาะ
อืม
ผมคิดว่าเข้าในร่างปูดงก็เต็มเต็มแล้ว
เต็ม
แม่ร่างปูดมก็ศูนย์หก
จริง
ศูนย์หก
ศูนย์หก ไม่ต้องกลับเลย
ศูนย์หก
ศูนย์หกต้องกลับ
สามตัวก็ศูนย์หกหนึ่งเนาะ
ศูนย์หกไม่ต้องกลับ
ใช่
ใช่
แล้วก็กลับให้ด้วยศูนย์หก
ครับให้พิมพ์คำว่ารอนะครับกับอาจารย์ยาด้วย เอฟซี
แต่
อืม
แต่งวดนี้ เหมือนจะมีเก้าอีก
อืม
อืม
งวดนี้นะงวดวันที่สิบหกกันยานี้
อืม
เหมือนจะมีเก้าอีก
ให้พิมพ์คำ
ไม่แน่
ให้พิมพ์คำรออาจารย์ยานะครับ
ครับ
เราฝันอาจารย์เนี่ย
อ่ะ
รอฝันแล้ว
รอ
เราฝัน
รอฝัน
ฝันครับรอฝัน
ส่วนมากจะฝันวันไหนวันวันพระ
ปกติจะฝัน
วัน วันพระบ้างวันโกนบ้าง
อืม
จะฝัน
แต่วันนี้วันพระเลยเด้อ
วันนี้วันพระใหญ่นะวันนี้
พระใหญ่
วันนี้พระใหญ่แล้วเนี่ย
พระใหญ่
เหรอ
จ้า
ใครจะฝันวันนี้แหละ
ครับ
ดีไม่ดีก็จะคืนนี้ละมั้ง
คืนนี้คืนนี้เนี่ย
จุดธูปอธิษฐานขอฝันแม่นๆเลยเด้อ
ไหนลืมวันพระวันโกนหมดแต่ก่อนไม่มีปฏิทินเนาะไม่รู้
โอ้ย
โอ้ว่าจะเอามาให้ไงลืม
แล้วก็
เออพูดถึง
ลืม
รู้อยู่เข้าบ้านไปรีบออกมา รีบออกมาแล้วก็อันนั้น
ลืมเอาปฏิทินมาให้
ไม่ได้ เก็บดอกไม้ขึ้นหัวนอนหัวเนอะอยู่บ้านเลย
ไม่รู้จักวันพระ
ไม่รู้จะเอาวันพระรู้ก็รู้ลืมเนาะมันด่วน สมองมันไม่ให้
แต่ว่าเกินเกินเก้ามาเนาะ
เก้ามาเป็นคืนเก้ามา
ให้ตัวเดียวไปก่อนเก้า
เอาตัวเดียวไปก่อน
เก้ากับหกเด้อ
เก้า
เก้าเก้าก็
อ่า
ตรงนี้
ระวังหกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เก้าตีลังกาเป็นหก
ไปหาจับจองเด้อเลขเก้า
สุดแล้วอาจารย์ยาปล่อย
เก้า
เก้ากับหกเนาะ
เก้าตัวเดียวก่อนเนาะ
อืม
เก้าตัวเดียว
ค่ะเก้ากับหก
เก้าตัวเดียวก่อน
ก่อน
อ่า
ครับ
งวดวันที่สิบหก
เก้า
อืม
กันยา
ครับเก้าตัวเดียวก่อน
เก้าตัวเดียวนะ
เก้าตัวเดียวก่อน
ครับ
แล้วก็ให้ต่างประเทศด้วยเนาะ
เก้าหน้าเก้าหลัง
เก้าหน้า
วันนี้
อืม
ต่างประเทศอะไรย้ำอีกครั้งหนึ่งต่างประเทศลืมมัน
ศูนย์ห้าครับต่างประเทศ
ศูนย์ห้า
ลาวพัฒนา
ตัวเดียวเลย
ตะ
ครับตัวเดียวศูนย์ห้า
ตะโกนเป็นเสียงสวรรค์ได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
ดังๆเสียงสวรรค์กับเหมือนในกรุงเทพ
โอ้มันพูดเทพละ
ครับ
ลาวพัฒนานะครับงวดนี้ วันนี้ วันจันทร์นะครับ
ที่สอง
วันที่สองวันจันทร์ นะครับเดือนกันยายน
หกเจ็ด
หกเจ็ด ศูนย์ ห้า
ได้ยินไหม
ได้ยินบ่
ได้ยินบ่น้อย
ศูนย์ ห้า
อ่า
ศูนย์ ห้า
อืม
นะครับศูนย์ห้า
ได้ยินบ่น้อย
ใช่นี่
ห้า
งวดนี้
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เที่ยวต่างประเทศกันบ่
ครับนี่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 
อืม
อ่ะทำมือ
นี่ครับนี่ครับ
มาศูนย์
ทำมือหน่อยนี่บ่
อ่านี่
ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับ
ไปเที่ยวฝั่งโขงกันเนาะ
ครับวันนี้ศูนย์ห้า ไม่ใช่มา <laughs> ไม่ใช่จะ ไปออกไทย
<laughs> ถ้ากันไว้ก็
อ่ะ
เออ
ดีเนาะ
เออ
ให้ตัวเดียวก่อนงวดนี้วิ่งซื้ออะไรก็ได้มีเก้าวิ่งเก้า
ครับ หนึ่งเก้า
วิ่งเก้าครับ
นู่น ถ้าจะเข้าเข้านู่นนู่น ถ้าเข้าเข้านะครับนู่นนู่น เข้าเข้านะครับ นู่นเข้าเข้านู่น
คร่าวๆ
หืม
ครับนู่น
ไปแล้วเหรอ
โอ้อยู่ป้าย
อยู่ในบอร์ดบ่ในป้ายบ่
ขึ้นไปไปแล้ว
เข้าเข้า
เออเก้านี่เอาไปใส่เอาใส่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าได้ไหมเก้าเนี่ย
อ่า นู่น
อืม
รีบไปเดินไปจ้องจ้องเอานะครับนู่น
โอ้ยเขียนไว้แล้ว
อืมชี้ไว้แล้วว่างั้นน่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดูก่อน
อยู่ป้ายอยู่ป้ายเนาะค่ะไปดู
ครับไปดูครับ
ค่ะไปดูไป
ป้ายไปดูป้าย
ป้ายนะชี้ไป
ดูกันเนาะ
ครับอาจารย์ยา
ที่ป้าย
ที่
ครับรบ
นู่นนู่นนู่น
ท่าน
นู่นที่ป้ายไป
นู่นนู่น
ชมนะครับ